สวัสดีครับผมช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับวันนี้ผมจะมาซ่อมตรวจเช็คเครื่องนะครับผม la nuova Era นะครับผมรุ่น andromeda นะครับผมตัวนี้ andromeda นะครับ ตัวนี้อาการอันนี้มาจากระนองเลยนะครับผม ระนอง ระยองยะลา ระนองยียะยองยะยานะครับผมอันนี้อาการเครื่องที่เจ้าของเครื่องแจ้งนะครับผมก็คือ กดแล้วมันจะน้ำจะไม่ออกหัวชงมันจะหน่วงนะครับมันจะไม่ออกทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาลองกดนะครับผม ปึ๊บกดปุ่มกดยากนะ ปึ๊บ มันไม่ออกทันทีนะครับผม ปึ๊บ อันนี้ไหมฮะเห็นไหมฮะ สวยน้อยเปิดแต่ปั๊มไม่ทำนะครับผมปึ๊บ ปั๊มมาทำที่หลังนะหน่วง3 วิเนาะ ปุ่มกดค่อนข้างยากนะครับผม ครับผม เดี๋ยวจะมาลอง test ร้อนด้วยครับอันนี้กำลัง test ร้อนอยู่นะครับผมอันนี้ตัว la nuova Era นะครับ เป็น ตัว เดี๋ยวผมจะเปิดดูข้างในนะครับผมน่าจะเป็นโรตารี่ปั๊มนะ แล้วก็หัว E61 นะครับผมมีท่อพักนะเห็นที่เห็นคร่าวๆนะครับผมตัวนี้ ปั๊มตัวใหญ่นะ รีดกาแฟมันจะต่างจากพวกเครื่องตัวเล็กที่ใช้ปั๊มแดงปั๊มสั้นนะครับตัวนี้มันจะค่อนข้างมีความ มันจะมีความรสชาติมันจะมีความมนๆมีความนุ่มกว่านะครับไม่มีความรสชาติมันจะไม่แหลมนะพูดให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับผม ลักษณะก็รูปร่างภายนอกก็สวยนะครับผมตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวลองเทสร้อนสักพักนะครับผม นี่เปิดฝาด้านบนดูข้างในดูหม้อต้มนะครับผมหม้อต้มก็ประมาณ7 ลิตรมั้ง อันนี้น่าจะอันนี้เปิดมานี่ผิดปกตินะครับดูหม้อนะครับผมสี ไม่เห็นสีเนื้อโลหะเลยนะครับเป็นสีดำนะครับเหมือนหม้อไหม้นะต้มอุณหภูมิสูงนะอันนี้ค่อนข้างจะผิดปกตินะครับผมตัวนี้ อาจจะ ตะกันในหม้อเยอะนะครับน้ำน้อยนะครับผมหรือว่าตัวอะไรมันต้ม อะไรสักอย่างมันผิดปกตินะครับเราต้องตรวจเช็คนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะ อันนี้ถ้าเป็นคนนี่ก็เป็นโรคตอนนี้อาจจะเป็นโรค อาจจะ ขั้น3ครับผม อันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวตรวจเช็คอีกทีครับเปิดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับอาการที่เจอก็คือ น้ำกดน้ำออกช้านะครับผมบางทีก็ ปั๊มก็จะทำงานก็ช้านะครับ ตัวนี้แล้วก็หม้อดำปีหม้อไหม้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องถอดหม้อมาล้างนะครับ มาตรวจเช็คก่อนครับ อันนี้ลูกค้าเขารีบนะครับผมต้องรีบแล้วก็มีน้ำร้อนย้อนถัง น้ำร้อนย้อนท่อนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะดูพวก O-ring ต่างๆนะครับผมตัวนี้ อันนี้เครื่อง andromeda นะครับผมเปิดวาล์วเดนน้ำทิ้งจากหม้อนะครับ boiler นะครับ น้ำไม่ออกเลยนะครับ ปกติมันต้องออกนะ แสดงว่าตะกันมันน่าจะเยอะแล้วนะครับผม โอเคครับ ต้องถอดหม้อมาล้างอย่างเดียวเลยครับผม ถอดหม้อถอดหัวชง ถอดปุ่มกดไปซ่อมนะครับผมถอดหัวปั๊ม ถอดหัวปั๊มไปเช็คทำความสะอาดนะถอดอันนี้ ถอดหัวปั๊ม อันนี้ถอดมาตรวจเช็ค ถอดแผงวงจรมาตรวจเช็คนะครับ อันนี้แล้วก็ถอด pressure switch มาตรวจเช็ครอยไหม้นะครับ อันนี้ถอด เกือบหมดถอดหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ ถอดก้าน steam ไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะรอประกอบนะครับ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ จะมาประกอบ test อีกทีนะครับผม อันนี้ล้างแล้วนะครับ เริ่มประกอบ ไปได้เริ่มประกอบท่อเข้าหม้อไปแล้วนะครับผม อันนี้ผมลืมถ่ายผมนึกได้ครับผม อันนี้ลูกค้าเขาค่อนข้างรีบนิดนึงนะครับ เพราะเขามาจากระนองนะครับผม ขอถ่ายนิดนึงนะครับผมตัวนี้ อันนี้ผมประกอบท่อกันแล้วนะครับ ตัวก้าน steam ผมถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะต้อง ทา food grade รอลื่นนะครับ ตรวจเช็คพวก O-ring ด้วยนะครับอันนี้กันย้อนนะครับผมกันย้อนแล้วก็ส่วนน้ำเข้าถอดมาล้างตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ หลอดแก้วก็ถอดมาล้างตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ หัวชง พวกท่อต่างๆ ก็ถอดมาล้างเรียบร้อยนะครับผม สะอาดเกลี้ยงเกลานะครับผมตัวนี้ พวกฮีตเตอร์ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับผมฮีตเตอร์ พวกข้อต่อพวกอะไรต่างๆ พวก โป๊พวกวาล์วระบะระวาล์วพวก AV วาล์ว safety valve นะครับผมอันนี้ก็จะเริ่มประกอบแล้วนะครับผมตัวนี้ ครับ นี้ประกอบล้าง อันนี้ล้าง boiler ตัวเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ไล่น้ำใสไล่ระบบเรียบร้อยนะครับผม ซ่อมปุ่มกดแล้วนะครับ ซ่อม2ปุ่มนะตัวนี้เนาะ ซ่อมตัวนี้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผม แล้วก็ ไม่มีรอยรั่วไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะทำการ test ชงแล้วนะครับ test ชงเสร็จก็จะ ส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาจากระนองนะครับ งานค่อนข้างเร่งนิดนึงนะครับ น้ำค่อนข้างจะร้อนเกินไปนะครับ อันนี้วัด 91 นะครับ บวกประมาณ 10 95 9อะไร ผมว่าร้อนไปนะครับผมและอีกอย่างนะครับ ร้อนไปแล้วหม้อมันจะไหม้นะครับผมตัวนี้มาหม้อดำปิดปีนะครับ เดี๋ยวจะลดอุณหภูมิสักหน่อยนะครับผม test ชง test แรงดันนะครับ test กาแฟครับผมตัวนี้ แรงดันโอเคครับผม9บาร์ครับผมตัวนี้ รีดโอเคเลยครับ บดกาแฟต้องละเอียดอีกนิดนึงนะครับผมตัวนี้ ดันน้ำดีมากเลยครับผมตัวนี้ กลิ่นหอมมากเลยครับผม อันนี้โอเคเลยนะครับผมตัวนี้แรงดันโอเคเลยนะครับ คิมมาสวยงามครับผมหอมมากเลยครับผม andromeda นะครับ steam นมนะครับผมใช้ pitcher ใช้ pitcher ตัวใหญ่ก็ได้พวก600ก็ได้นะครับใช้แต่ผมจะใช้ตัวเล็กเนาะใช้350นะผม อันนี้เวลาจุ่มนะครับผมจุ่มมิดหัวแล้วนะครับผมแล้วค่อยถอยมาดีกว่านะเพราะ ว่าฟองมันเวลามันตีมันจะต้องมันค่อนข้างจะมันจะกระชากนะตัวนี้ เปิดนิดเดียวนะครับไม่ต้องเปิดสุดนะครับเปิดนิดเดียวนะครับผมเปิดแค่นี้นะครับผมเนี่ย เปิดแค่นี้พอนะครับผม เลี้ยงนมไม่ต้องนานนะครับผมเลี้ยงนานเดี๋ยวฟองมันจะฟอดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับผม เปลี่ยนปุ่ม2ปุ่มนะครับผม ตัว3ปุ่มนี้ใช้ได้อยู่นะครับผมตัวนี้ก็ล้างเฉยๆนะครับผมตัวนี้ โอเคครับชงเทสชงไปแล้วนะครับปกตินะครับผม